เก็งข้อสอบเข้าม.1 ข้อที่ 4 มาทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้มันเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ ตัวเลขเนี่ยอันนี้ตั้ง 10 หลักนะฮะมาบวกกันโอ้โหใครไปนั่งทดเลขเนี่ย ตาลายแน่นอนนะฮะวิธีการเทคนิคเราทำอย่างนี้นะครับ อันนี้มันเท่าไหร่ฮะ อันนี้อ่านว่าอันนี้1ล้านใช่ไหม1ล้านนะอันนี้ก็ประมาณ8,999 ล้าน โอ้โห ตีขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ครับ ปัดขึ้นเป็น 9 นะครับ 9,000 ล้านแล้วกันฮะ 9 0 0 0 0 0 0 0 เท่าไหร่0 9 ตัวครับ0 9 ตัว อันนี้มันหายไป 1 ใช่ไหมลบ 1 ออกมา นี่ ตัวที่ 2 คืออะไร ตัวที่2นะ ตัวที่ 2 ก็คือ อันนี้คือ800 ใช่ไหม800 ปัดเป็น 900 นะฮะ900 900 ล้านนะฮะ900 ล้าน มี0จาก 9 ตัวเหลือ 8 ตัวนะครับ เราลบอะไรครับ ลบอะไรเลข 8 ใช่ไหมเลข 8 ลบกับ 2 ไปนะครับ โอเคไหมฮะ จากนั้นอันนี้เหมือนกันครับนี่ลงท้าย 7 นะฮะ นี่คือ89 ล้านใช่ไหมก็ปัดเป็น 90 ล้านนะฮะ90 ล้าน 90 ล้านใช่ไหมลบอะไรฮะ ลบอะไรเหลือ 7มาลบ 3 สิ ลบ 3 นะครับ 8 ล้านกว่านะฮะ8 ล้านกว่าปัดเป็น 9 ล้านแล้วกันเป็น 9 ล้านนะครับ 9 ล้าน9 ล้านลบอะไรลงท้ายด้วยอะไรครับ ลงท้ายด้วย 6 น่าจะลบกับ 4 นะครับ ต่อไปนะครับ8 แสนใช่ไหม8 แสนปัดเป็น 9 แสนเลยครับปัดเป็น 9 แสนนะฮะ9 แสนลบอะไรลบ 5 นี่เห็นไหมเห็นไหมเริ่มง่ายแล้วอันนี้ 80,000 ใช่ไหม 80,000 ปัดเป็น 90,000 นะฮะ 90,000 ลบอะไรดีลบอะไรลงท้าย 4 น่าจะลบ 6 นะฮะโอเคไหมฮะลบ 6 เหลือ 4 แน่นอน อันนี้ 9,000 9,000 เหลือ8,000 กว่าเป็น 9,000 แล้วกันนะฮะ 9,000 ลบไปลบกับเลข 7 นี่แล้วก็สุดท้ายคือปัดเป็น 900 ฮะ900 900 ลบอะไรลบ 8 นี่จบนะฮะ ลบ 8 นะ อ๋อเดี๋ยวดูนะดูโจทย์นิดนึงนะนี่เป็นเลข 81 นะฮะไม่ใช่ 11 นะโอเคต่อนะครับดังนั้นตัวนี้ 81 ใช่ไหม81 ก็เกิดจากอะไรปัดเป็น 90 นะ 90 ลบอะไรลบกับ 9 นะครับโอ้โหนะฮะ สรุปว่าไงครับ สรุปว่า <laughs> อันนี้เป็น 9 9 บวกกันไปเรื่อยนะครับ จะเป็น 9 9,000 ล้าน 90,000 9 อะไรครับ9,000 ล้าน 900 ล้าน 90 ล้านไปเรื่อยนะครับ จะเป็น 9 หมดเลยครับ จะเป็น 9 หมดเลยนะครับ จะเป็น 9 หมดเลยใช่ไหมมีเลข 9นำหน้านะฮะเลข 9 กี่ตัว 1 2 3 4 10 ตัวครับ เลข 9 10 ตัวโอ้โห แล้วมาลบกับนี่ มี1 2 3 4บวกกันจนถึงอะไรครับถึง9นะฮะเอา1 2 3 4มาบวกกันเลยได้เลยนะครับจนถึงเลข9นะครับโอเคนะ คือเอาทั้งหมดนี้บวกกันนะฮะแล้วก็ลบทีเดียวนะครับโอเค นั้นตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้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 นะตัวนี้ก็ ใช้สูตร n ส่วน2ครับนะใช้จะบวกก็ได้นะ1 2 3 4ถึง9นะ n ส่วน2คูณ n บวก1นะก็อันนี้9ส่วน2 9บวก1 9บวก1มันเป็นอะไรฮะมันเป็น10ใช่ไหมมัน10นะฮะเอา2ตัดเหลือ5 9 5 4 15ไปนะครับนั้นลบกับ4 5ซะลบกับ4 5คำตอบคืออะไรครับข้อนี้ตอบ9 9กี่ตัววะเนี่ย9 9 9 9 9,909โอเคถึงตัวสุดท้ายคืออะไรครับ99ลบอันนี้เหลือ54ไปเหลือ54ไป จบข้อนี้โอเค